ลงเรือแล้วครับ ครบหน้าครบตา
ขอทานที่หน่อย เก็บพอได้
ป๋าเข้ามาถึงหรือยังไม่รู้นี่ กินแกงก่อนลงเรือ
ทำต่อกันเหรอคะ
ไปตกปลา
เอา เอาอะไรอีกคะ
เอาฟักป่ะหนูเอาฟักป่ะ
เปิดแล้วเปิดอีก
ก็ไม่รู้ไงเอาฟักป่ะ สองอย่างอะเหรอ
เอาแค่สองอย่างใช่ไหมคะ
เอาไหน ไก่เนี่ยเหรอ
ผัดกะเพราไก่
อืมไก่ก็ได้ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบ้านเพ นะครับ ก่อนลงเรือซื้อกับข้าวสักนิดนึงลองท้องก่อน เป็น ตกปลาที่เพ นะครับทริปนี้ครับมากับลูกชายแล้วก็ป๋ากับทีมงาน นะครับนี่เรามาถึงที่สะพานแล้วนะครับ ซื้อข้าวแกงก่อน คนกำลังมาเนาะ ข้าม สดสด เย็นบ้านเพ
มาไวกว่าใครเพื่อน
กัน นี่เรามาถึงแล้วนะครับนี่ครับ สะพาน ที่เรือ จอด นะครับลำที่เราจะไป นะครับ เรือไต่นุ นะครับที่ชัยวารีเก้านะครับ ลำนอกครับ เรือจอด อากาศดีครับเรือจอดข้างใน เยอะมากนะครับในเขื่อน กินข้าวก่อน ลองท้องก่อน ลงเรือแล้วครับ ครบหน้าครบตา นี่ป่าเราครับ ผู้นำเราอยู่นี่ <laughs> มาครับ แจกกล่องแจกกล่อง เนี่ยป่าเลยที่หาไม่ใช่ของใหม่ ยังอยู่เลย หก ได้อยู่เนาะป่าเนาะ
ตาหลับนอนแล้ว
คืนนอนไม่หลับ ลงเบ็ดกันแล้วครับ โอ้ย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  เอาทำไมไม่กินคันใหญ่วะ ไม่ไม่กินคันใหญ่วะ ละเฮ้ยมีขิงเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยก่อน โอ้โห ดูดิคันขึ้นมาเมื่อกี้น้ำแห้งเลยอ่ะ อุ้ย ขึ้นมายัง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูก่อนไปดูก่อนสิ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง โอ้ยมาแล้วโอ้ย อุ้ยมาแล้วนี่แหละนี่แหละมาแล้วเข้ามาแล้ว สวยงาม โอ้ย มาแล้วมันมาแล้ว อืมไอ้มันอยู่ที่คนมัดเบ็ด เอออยู่ที่คนมัดเบ็ด โอ้ย อาจารย์ดูสองคันนั้นด้วยนะผมลงไว้นู่นนะ อ่าปลาปลากินฝั่งนี้เดี๋ยวลงฝั่งนี้อีก วิ่งให้รอบลำเลย <laughs> อุ้ยใส่นี้เนาะ อ่าทิด ครับครับครับ ฮะ คุณใช้โยเหรอโยหรือกุ้ง โยเหรอ โย เนื้อปลากินก็ไม่ยอมมาขึ้นอ่ะ ปลากิน ปลากินเนี่ย กินปลากิน คันมันแข็งนี่คันมันใหญ่ดิ มันไม่ลากหรอกตั้งเบรกตึง ฮะ ไม่มั้งผาผา พันมาก็รวบหมดอ่ะ คันมันแข็ง หัวมันใหญ่ น้ำลึกอ่ะ ล้าแล้วเนี่ย สองตัว
ตกปลาหินเนี่ย เวลาตกปลาในหินน่ะพยายามอย่าใช้อันนี้
ฮะ อันไหน
เนี่ยสายเนี่ย มันจะกัวอยู่ล่าง
ว่า
เพราะมันจะเกี่ยวหินก่อน
อ๋อ
เกี่ยวหินเกี่ยวหิน สายตะกั่วอยู่ในเบ็ดอยู่ล่าง
ครับ
ทันที มีหรือไต่ขย้ายไปอยู่ในกองหิน
อ๋อ ลงกองเนี่ยเนาะ
อ่ากองเนี่ยมันติดปุ๊บตอนติดปั๊บเลยแล้วตะกั่วมันจะเด้งขึ้นยังไง
อ๋อ
แต่ตะกั่วอยู่ล่างมันจะติด มันจะขัดที
โดนแล้วเนาะ
อ๋อ
ครับ
โดนหลอก
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
มันหลุดกลางน้ำเปล่า เจอเบ็ดเบอร์สิบสี่เข้าไปแล้วมึง ไม่ดิ้นเลยอ่ะ น้ำลึก อุ้ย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  หมดอย่างเดียว อันนี้
มาแล้ว
นี่นี่
อีกก็ใครอ่ะ
ของใครอ่ะ อ๋อ
แสดงว่าทักพวกกันท้องแหละ ตะกัวตะกัวเล็กมาอันนึง
เสริมอ่ะ เป็นไง ย้อนใหม่เหรอ อ่ะ หมายแรกครับหมายแรก หมายแรกของเราหมายแรกของเรานะครับ อ๋อต้องแยกแยกไว้เหรอ
แยกตัวโตน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวความเย็นมันไม่ถึงนี่เหรอ
ใช่
หมายแรกครับหมายแรก <laughs> ปลาใครไม่รู้ตัวนี้
ต้องต้องเรียกเจ้าของปลามาซื้อปลาหน่อยเลย ยกตะกร้าเก็บเลยนะเนี่ย
น้ำแห้ง